ปากเกิดกระบวนการย่อยมีสองประเภท คือ เชิงกลและเชิงเคมี เชิงกลคือการบดเคี้ยวของฟัน ฟันแท้มี 32 ซี่ ฟันน้ำนมมี 20 ซี่ เชิงเคมี โดยการใช้เอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต ต่อมสร้างน้ำลายมี 3 ต่อม ใต้ขากรรไกรสร้าง 70% ข้างกกหู 25% ใต้ลิ้นสร้าง 5% น้ำลายมี 2 ชนิด ชนิดเหนียวและชนิดใส ต่อมรับรสมี 4 ต่อม เปรี้ยว หวาน เค็ม ขม หลอดอาหาร เกิดกระบวนการย่อยเชิงกล คือการบีบและคลายตัว เรียกกระบวนการนี้ว่าเพอริสตัลซิส กระเพาะอาหารจะหลั่งสารที่เป็นกรดเพื่อย่อยโปรตีน ได้แก่ เนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆ ลำไส้เล็กย่อยสารอาหารทั้ง 3 ประเภท คือ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ย่อยเสร็จแล้วจะแยกโมเลกุลขนาดเล็ก ดูดซึมเข้าสู่วิลไล เข้าสู่เส้นเลือดฝอย ตับสร้างน้ำดีช่วยให้ไขมันแตกตัวได้ดี ตับอ่อนช่วยสร้างเอนไซม์ ลำไส้ใหญ่ไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยอาหาร แต่ดูดซึมน้ำ เกลือแร่ และวิตามิน
ปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่